ทำไมออยถึงชอบฝึกแบบ High Reps คือการใช้น้ำหนักที่เบาแต่จำนวนครั้งเยอะๆ 1. เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีกว่า เพราะการใช้น้ำหนักที่เบาแต่ทำซ้ำๆหลายๆ ครั้งทำให้เราสื่อสารกับกล้ามเนื้อมัดที่เราใช้ได้ดีขึ้น เราจึงสามารถจัดระเบียบร่างกายได้ง่ายขึ้น เคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้อง 2. มันเป็นการปั๊มเอาเลือดและออกซิเจนเข้ากล้ามเนื้อเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อ ออยมักจะพักไม่เกิน 60 วินาทีระหว่างเซต ไม่อย่างนั้นของเหลวที่เราปั๊มเข้าไปก็จะไหลออกจากกล้ามเนื้อหมด ยิ่งเราเล่นด้วยจำนวนครั้งที่สูงและต่อเนื่องมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีการปั๊มเลือดเข้าไปในกล้ามเนื้อนั้นๆ มากขึ้น เกิดการขยายของเซลล์ และร่างกายสังเคราะห์โปรตีนมากขึ้น 3. สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อและเพิ่มความทนทานได้ดี การที่เราใช้จำนวนครั้งเยอะทำให้เราปวดร้าวและแสบกล้ามเนื้อ เนื่องจากร่างกายมีการสะสมกรดแลคติก เส้นใยกล้ามเนื้อของเราจะเกิดอาการตึงและฉีกขาด ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้ซ่อมแซมใยกล้ามเนื้อมัดที่ฉีกขาดนั้นๆทำให้กล้ามเนื้อของเราเกิดการพัฒนาค่ะ 4. ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนสำคัญออกมา เช่น growth hormone หรือ testosterone ซึ่งมีส่วนในการช่วยพัฒนากล้ามเนื้อ สมองจะถูกสั่งให้หลั่งฮอร์โมนเหล่านี้ออกมา เพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เสียหายค่ะ และสุดท้ายข้อ 5 รายละเอียดของกล้ามเนื้อเราจะสวยคมและชัดเจนกว่า จริงอยู่ค่ะที่การใช้น้ำหนักเยอะๆ แต่ยกจำนวนครั้งน้อยจะทำให้กล้ามเราใหญ่ แต่ถ้าเราอยากได้ความ lean firm คมชัดของกล้ามเนื้อ การใช้น้ำหนักที่น้อยแต่จำนวนครั้งเยอะจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าค่ะ ดังนั้นสำหรับออยแล้วชอบใช้น้ำหนักที่ไม่มาก เพราะให้เรายกจนจบ 15-20 ครั้งได้ โดยที่ฟอร์มการเล่นของเราไม่เสียค่ะ และที่สำคัญคือพักระหว่างเซตน้อยๆ ไม่เกิน 60 วินาทีเสมอค่ะ